สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำทะเลค่ะพี่น้อง แก้เผ็ดกะสิมีข้าวปุ้นค่ะ แล้วก็มีอันเอียงก็ปอเปี๊ยะทอดค่ะพี่น้อง มีปลาโกนำ ผักก็มีแต่สลัดค่ะ มามาค่ะ น้องเฟิร์สได้อะไรคะ
มีปอเปี๊ยะแล้วก็ไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดค่ะ แล้วก็ปลาแห้ง
ปลาแห้ง ปลาโกแห้งใช่ไหมคะ <laughs> มาค่ะ บ่หลายยายห่างค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็จากทางต่างประเทศ บู๊ คือยังเปิ้นอัดคลิปเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ลืมข้าวค่ะ มื้อนี้ Live สด มามาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ยาวค่ะ
สวัสดี 6 ล้านดวงใจ
สวัสดี 6 ล้านดวงใจค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
กรอบมาก
ผู้ใดสิกินนำแม่โรส มามาค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ คอมเมนต์เว้าได้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ
กรอบมากเลยค่ะ
ไผเข้ามาแล้วคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ ตำทะเลพี่น้อง ตำทะเล ขาดแต่หอย มีปลาหมึกแล้วก็อิหยังก็กุ้ง คอมเมนต์ได้เลยค่ะเด้อ
เผ็ด
หืม
เผ็ด
เผ็ด <laughs> มันโดนพริกเหรอคะ ไปแล้วเผ็ดว่าซั่น <laughs> มามาค่ะพี่น้อง 7 ล้านดวงใจ เผ็ดมากไหมคะ หืม
นมก็ไม่เย็นนะคะ
มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิกินนำแม่โรส ผู้เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อค่ะ มันเผ็ดเหรอคะลูก หืม เผ็ดมากไหม มาวางไว้ตรงนั้นแหละ
อันอื่นจะเผ็ดอีกไหมคะ
หืม ไม่รู้สิคะลูก
มากินก่อนนะคะ
ฮัลโหล หญิงรถ น้องเปอร์ ชัดแจ๋ว ทั้งเสียงทั้งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ โอเคเนาะ ยาวต่อ
ก็เผ็ด
เอาวางไว้นู่นก่อนค่ะลูก
มันก็เผ็ดหมด
ค่ะ เอาวางไว้ก่อน สวัสดี 10 ล้านดวงใจ 13 ล้านดวงใจเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ พี่นันทการ หิวมากๆ ค่ะ แซ่บแซ่บมือ ตั้งเผ็ดตั้งแซ่บบางแน่หนวดปลาหมึก
คุณเฟิร์นกินแต่อันที่ห่อค่ะ มันไม่เผ็ด
สวัสดีค่ะ พี่เลิฟสตรีท ตาแซ่บเนาะจ้า แซ่บค่ะ ค่ะ มา มา มากินน้องก่อน
ขอบคุณใจรัวๆ นะคะ
เรียกป้าป้านามากินด้วยกันค่ะ
มากินแซ่บๆ กันด้วยค่ะ
<laughs> แซ่บหลาย
สวัสดี สวัสดี9 ล้านดวงใจค่ะ
กินน้ำ น้ำลายไหลมามาพี่มากินน้ำกัน แซ่บครับได้เหมือนกัน ตำทะเล เต้นมึกอัน มึกกล้วยไหมคะตัวใหญ่ๆ แซ่บ สวัสดี13 ล้านดวงใจค่ะ จักตำบักหุ่งหรือตำบักพริกเนาะพี่น้อง บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเรามักกินเผ็ด ใส่หมึกกล้วยตัวหนึ่ง แซ่บ หากินอันพิษอันกินสวดลวดกินอันบ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อค่ะ ลบมือผัวแป๊บว่าซั่น <laughs> คุ้มด่วน <laughs> ตุ่มไว้ตุ่มไว้พานะ เสียงมันสิเข้าตาเพิ่นตุ่มตุ่ม <laughs> ไงคะ อร่อยเนาะ
กรอบ
แต่เฟอเผ็ดใช่ไหมคะ
สังเฟอร์กินแต่ตัวนี้อ่ะ
กินแต่ตรงแป้งมันใช่ไหม
แต่มันไม่เผ็ด
ค่ะ โอ้ ลืมกินผัก แซ่บแต่มะฮุงลืมกินผักขนาดว่านัวได้หนึ่ง <laughs> แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด กินปอเปียะก็ตำบักหุ่งเข้ากันเสยพี่น้อง แซ่บเสยคือไอ้ท่าแล้วว่ะ
เค็มมาก
แซ่บเลยขึ้นสองท่าแล้วบ่า
เค็มมากเลยค่ะ
อะไรคะ
เค็มมากเลยค่ะ
ปลามันเป็นปลาเค็มไงลูก พี่น้องผู้ใดขอมาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อค่ะเด้อ ตอกบัตรให้แน่ค่ะ
ทำไมไม่รสไม่พูดว่าแม่รสนะคะ
น่าอร่อย อร่อยค่ะวิถีชีวิตมาเด้อค่ะเด้อแซ่บค่ะค่ะมากินน้ำกัน กดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อค่ะสิเบิดแล้วล่ะค่ะ ตำทะเลค่ะมื้อนี้ แซ่บ เอ้าเป็นไรคะลูกยุงกัดเหรอ ยุงกัดเหรอคะ หมดแล้ว หมดจริงๆ ย่างแต่อีกระปูปูมากินดอกมันเข้ม
เค็มเหมือนปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ เบิร์ด
คอไม่ได้กินเลยค่ะ คอไม่ได้กิน
รีบแทะสิ เมากันเบิร์ดแล้ว แต่กลับบ้านไม่ได้ กันไฟแดงแถวบ้านพี่มิดานอ๋อ ให้ถ้าเจ้านอนพักขั้นสันค่ะถ้ามิดานบ่ต้องไปบ่คุ้มบ่คุ้ม
แซ่บหลาย
เรียบร้อย ถ้ามิดานบ่ต้องไปดอกพี่จังได้เป่ามันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเนาะ เมาละนอน ฉลองกันเบิดเมื่อเดือนออกเนาะฉลองกันน่ะ กินหมูกระทะเนาะค่ะแซ่บๆ อันย่างเงินเดือนออกนะ มันมีพริกไทยเยอะนี่เองถึงว่า ทำไมเฟอร์เผ็ด บ้าคือตอนใหญ่แล้ว โครงไก่ โอ้เป็นแต่แซ่บ
เหมือนแมคโดนัลด์
ไม่เกินนอกเลยใช่ไหม เฮ่งๆปังๆได้น้องลาขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้ำตาล ได้กำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนี่ล่ะเห็นบ่มานั่งเบิ่งตั้งแปดด้านดวงใจให้กำลังใจโดดคัก สิมาให้เราขึ้นฮอดได้จังไดเนาะ นั่งให้กำลังใจกันจนจบคลิปกันสุผู้สุคนเลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าเราสิลงคลิปหรือว่า Live สดพี่น้องก็พากันมาเบิ่งให้กำลังใจแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ มีแฮงฮือสู้ค่ะ สิเอาให้ผ่านนี่ล่ะ
สวัสดี 9 ล้านดวงใจ สวัสดี 9 ล้านดวงใจค่ะ
<laughs> ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ
สวัสดี 8 ล้านดวงใจ
ป่ะ เดี๋ยวลาป้าป้าน้าน้าไปก่อนนะคะ
น้องเฟยกินต่อ
เดี๋ยวน้องเฟยกินต่อค่ะ ไป ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะ เวลาเก่าเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์ 4 ทุ่มคือเก่าค่ะ รอบมิดไนท์ค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าสิเป็นคลิปหรือว่า Live สดช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ แล้วก็ขอบคุณไลค์ ขอบคุณใจ ขอบคุณยอดที่พี่น้องซอยโรสแชร์เด้อค่ะเด้อ ซอยดันช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย